สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภัทรา คนหาญ ชื่อเล่นนุ้ย จบจากโรงเรียนดงหลวงวิทยา ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สาขาการจัดการกีฬาค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศกิจกรรมภายในคณะ และกิจกรรมภายในสาขาค่ะ ไปชมกันเลย คณะครุศาสตร์มีกี่สาขาอะไรบ้าง ต่อด้วยบรรยากาศกิจกรรมในคณะและสาขาการจัดการกีฬาเลยค่ะ ไปชมกันเลย กิจกรรมภายในคณะครุศาสตร์ กิจกรรมภายในสาขาการจัดการกีฬา กิจกรรมแรก กิจกรรมรับน้องภายในสาขาค่ะ กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมบายศรีสู่ขวัญรับน้องปี 1 กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมไหว้ครูภายในสาขา ต่อไปรับชมกิจกรรมภายในห้องเรียนกันเลยค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ บ๊ายบาย